สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคย นะครับ ทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยเนาะ ก็ มาเจอกัน ในคลิปนี้ก็จะ แบ่งปันสูตรแต้มสองตัวบนนะครับ แล้วก็เทียบชน สิบ หน่วยบน อย่างละสามสูตรนะ เพื่อที่จะหาตัวเลขที่น่าสนใจเนาะ มีตัวไหนบ้างมาดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับ ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปเนาะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านจงรวยรวยรวยนะครับ สำหรับงวดนี้ แอดก็มีตัวเลขที่ น่าสนใจมาเพิ่มเติมเพราะว่าที่เราวิเคราะห์ฟันธงไปชุดเดียวนั้นมันก็มีความเสี่ยงเนาะ ทีนี้ก็หาตัวกันตัวที่น่าสนใจ สมมติว่าถ้า ตัวเลขนั้นไม่มานะก็แอดก็พยายามหาหลายๆสูตรหลายๆแนวมา วิเคราะห์เทียบชนให้ดูนะเผื่อใครมี ความคิดแตกต่างเผื่อจะนำไป เป็นแนวทางได้เนาะ แต้มสองตัวบนใช้สามสูตรสูตรหนึ่งก็สูตรละแปดตัวเมื่อเทียบชนแล้ว ก็ยังชนเทียบอยู่ ชนอยู่ที่ ตั้งหกตัวหกแต้มเนาะหกตัว อ่าก็นำไปใช้งานดูสูตรเดินยาวๆแน่นอนนะ อ่า สูตรแรก ก็ประมาณนี้นะอ่าก็ดูแคปเอานะเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้าหกอ๋อขาดไปขาดแค่ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งแค่นั้นเองนะสูตรนี้ก็ถือว่าตัดทิ้งไปศูนย์กับหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเหลือสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เลยทีเดียวเนาะ อ่าก็ตัดศูนย์กับหนึ่งออกอยู่นี้ก็ยังมี สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเนาะ อ่า เนี่ยชนกัน อันนี้คือแต้มนะไม่ใช่ตัวเลขเด่น สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าคือแต้มแต้ม อ่าแล้วก็ สิบหน่วยบนแอดใช้สูตร อ่าสามสูตรนะก็จะเทียบไปทีละสูตรเนี่ย อันนี้สูตรแรก จริงๆสูตรนี้ก็รวมอยู่ในชุดที่แอดลงให้แล้วแหละ ทั้ง ตั้งสิบเอ็ด สิบสองสูตรอะเพียงแต่ว่าแอดเลือกคัดเลือกมา เอาแค่สามสูตรอันนี้เป็นสูตรแรก สูตรนี้เป็นสูตรสามตัวระยะยาวก็ สูตรที่สองสูตรนี้ก็ ห้าตัวสูตรที่สามคิดว่า ถ้าเลือกไม่พลาดก็น่าจะปังๆกันวันนี้เนาะ ทีนี้วิธีการทำ ก็ใช้ ตัว ตัวนี้ก่อน คือสูตรระยะยาวระยะยาวๆเนี่ยเดินยาวๆเนี่ยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่คิดว่าน่าจะมีมา ให้เห็นในสิบหน่วยบนงวดนี้แน่นอนก็เลยจับ เป็นแต้มศูนย์ ศูนย์อะไรได้สามก็ศูนย์ สาม อ่า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าอย่างนี้เนาะจับไว้อย่างนี้เลย เนี่ย เมื่อจับชุด เข้าแต้มชุดแรกแล้ว นะ ก็จะใช้ สิบหน่วยบนสามตัวเนี้ยมาตัดอีกทีนึงก็เป็นเก้าเป็นสามเป็นแปดเนาะ เก้า สาม แปดเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวนี้ก็จะชนเลขสามใช่ไหมไอ้ก็ ก็วงไว้ตรงนี้ ถ้าใช้เก้าสามแปด ก็จะเหลือศูนย์สามเนี่ยตัวที่วงกลมสีแดงนะ ไปเหลือหมดเลยตรงนี้เนาะ อ่าก็หลายชุดอยู่ แต่ตัวที่แต้มสีตรงนี้ ก็เป็นที่มาของใช้สูตรนี้มาตัดอีกทีนึงนะสูตรนี้มาตัดอีกทีนึงสูตรนี้สิบหน่วยบนหก เจ็ด แปด สี่ ห้า ถ้าเป็นสูตรเรียงตัวก็จะบวก อีกอย่างหนึ่งก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนั่นแหละนะถ้าใครจะทำเป็นสูตรเรียงตัวก็ลองดูนะ เก้าบวกเก้าคงที่อ่าบวก บวกเท่าไหร่อ่ะหกบวกเท่าไหร่ได้สี่ บวกเจ็ดเนาะ หก หกบวก แปดอ่าหกบวกแปดจะได้สี่ก็จะเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่างนี้เนาะถ้าใคร ทำสูตรเรียงตัวอ่า ทีนี้มาดู ตัวที่เด่นจริงๆก็คือ อ่าเมื่อเทียบกับสิบหน่วยบนสามสูตรแล้วเนี่ย ตัวที่วงสีแดงเป็นตัวรองไปเลยนะ แต่ว่าเพิ่มเติมมาเด่นสุดก็คือแต้มสี เขียวๆ อ่าเขียวอ่อนเนี่ยก็จะมีศูนย์แปดอันนี้เป็นสูตรไม่ได้สูตรปักหลักนะอาจจะเป็นแปดศูนย์ ศูนย์แปดอ่าหนึ่งแปด แปดหนึ่งก็ได้เนี่ยเนี่ยแต่ตัวนี้เขาจับมามันเป็นกลับ ไว้อยู่แล้วเนาะ อ่าเพราะว่าตัวเลขมัน มันชนกัน สามสี่สี่สามหรือว่าสามห้าห้าสาม เลขเด่นของเราก็ยังติดนะอืมก็ยังติดอยู่ อ่าสี่เก้าเก้าสี่นี่เห็นไหม เด่นที่เราฟันธงไปชุดเดียวก็คือเก้าสี่สี่เก้า นี่ แต่สมมุติว่าถ้าสี่เก้าเก้าสี่ของเราไม่มาเนี่ยเนาะตัวที่น่าสนใจก็คือพวกนี้ จะเป็นสี่สาม สามสี่ไหมสามห้าห้าสามไหม หนึ่งแปดแปดหนึ่งไหมหรือศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์แปดแปดศูนย์ จะให้เลือก งวดนี้แอดชอบ อ่าที่สุดก็คือ อ่าสามนะ สามนอกเหนือจากเก้าแล้วเนี่ย นอกเหนือจากเก้าแล้ว อ่า สมมุติว่าเก้าเขาจะไม่มาต่อเนื่องเนาะถ้าเก้าหายไป อ่าเราต้องวิเคราะห์แบบแบบเก้าบางทีเขามาต่อเนื่องบางทีเขาจะหายไปสักงวดนึงแล้วค่อยมาใหม่อะไรเงี้ยสมมติว่างวดนี้เก้าหาย ก็จะเล็งมาทางนี้เลยนี่จะเป็นสามห้าสามสี่ หนึ่งแปดศูนย์แปดนี่ แต่ถ้าใจรักจริงๆแอดรักสามห้านะอันนี้คือใจรัก อืม ก็ลองวิเคราะห์ดู ถ้าสามห้ามาหลักร้อยคืออะไรก็ ลองพิจารณาดูนะ อ่าประมาณนี้นะ ก็ เพื่อความ ไม่ประมาทก็พยายามลงสูตรให้ สมาชิกได้ นำไปวิเคราะห์ ทางเลือกแตกต่างเนาะของท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะ เดี๋ยวแพนให้ช้าๆ เผื่อใครจะ แคปหน้าจอเนาะ แต่ละสูตรแต่ละตัวเลข แล้วก็เอาตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะแคปได้สวยๆ อ่ะ สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีครับ